เอาละก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยเลยนะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน map เดิม map ที่ผมหายไปเป็นเดือนนะครับ คลิปล่าสุดก็คือคลิป ทำยังไงให้ลงดันคิงพีชชนะนะครับ แบบไปสองคนหรือไม่ก็คนเดียวอะไรเงี้ย ผมก็ทำไป ใครชอบก็เอาไปใช้ได้นะฮาคีเปิด เปิดฮาคีไลพวกตีมันไม่ตีเราไม่เข้านะครับ Open Lobby Create จำไม่ได้แล้วว่ามันต้องจอยตรงไหนนะครับ New Lobby ไม่น่าใช่ Join Pirate ไม่น่าใช่ Open Lobby น่าจะ Open Lobby ซะมากกว่า ไม่ได้ทำนานลืมไปแล้วนะทำยังไง คลิปก็ด้วย เกมฮาโลวีนมันมีอะไรบ้างเนาะ มืดจังเลย อ๋อมีแค่นี้ Open Lobby ก็ Open แล้วทำไมไม่ไปไหมถ้าต้องชนนะ
<laughs>
ต้องชนนะ
ไม่น่าใช่แล้วแบบนี้น่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อันนั้นเราต้อง เวทอ่าเวทพัน อ๋อ นี่นี่ตัวตรงนี้ กลับมา เข้ามาแล้ว โค้ดมันดูตรงไหนวะ พิกแมป ไม่ ไปพิกแมป ลองไปด่านนี้ดู รู้สึกเหมือนจะเคยเล่นไปแล้ว
เหรอ
ความยากก็ หนึ่งพอ เทอร์โมมิเตอร์
เนี่ย
ก็ ไม่มีใครเข้ามา
มาร์ค โค้ดคืออะไรโค้ด map เนี่ยเอ้ยไม่ใช่อะไรนะโค้ดที่จะจอย อะไรเจ็ดห้า เจ็ดห้าอะไรต่อ เจ็ด สาม เก้าสองเก้าสองโอเค
แขกรับเชิญเราก็ผู้เดิมนะครับไม่มีคนใหม่เพราะว่า เอ พี ไอ โอ มันไม่มานะครับมันติดธุระไม่ติดธุระหรอกมันขี้เกียจเฉย
เข้ามาละ skin ก็เปลี่ยนไป หากที่จะเป็น skin เกสน่าจะเปลี่ยนไปมั้ง
Ready เอ้ยอย่าเพิ่ง
กดไปแล้ว
Ready ได้แต่ว่าใครไม่กดสตาร์ทก็พอ
Ready นะ โอเคกด ready ก่อน จะเอา
เอาเกลือไปเอาเล
อะไรมีเงินแค่
เอาเรโดไป
อะไรมีเงินแค่หกร้อย
หกร้อยนี่ห้าสิบมันซื้อไม่ได้เธอเขาเราซื้อได้แค่นิดเดียวเทอร์โมมิเตอร์ flashlight ไม่ต้องใช้ฟิวอาจจะจำเป็นไม่จำเป็นหรอก
เบิร์ดเอาไหมเบิร์ดเอาไหม
เอ้การทำงานนี่ก็ต้องมีไฟนะไม่มีไฟไม่ได้ต้องมี
เอาไฟฉายไฟฉายนี่
เอ้ยไม่ต้องหรอกใช้ตะเกียงได้ตะเกียงอยู่ไหนวะ
เออตะเกียงนี่ มันชื่อเลเลนเปล่า
lantern
lantern โหเอาแค่
เอาได้แค่สอง
สองก็ก็เราไปแค่สองคนไงน่าจะใช่นะ
ไปแค่นี้แล้วก็
อะไรต่อ
เรดิโอเอาเกลือไป
เรือนี่สตอนี่อยู่ไหนวะ
ก็ด้านบน
ไหนด้านบนนี่เหรอ
เออน่ะซอ
ซอ ห้าสิบบาทเองเหรอ
เออซอห้าสิบ
บวก
เอามาหนึ่งแล้วก็ฟิลอีกหนึ่ง
บวกยัง ฟิวนี่ฟิวนี่ไหน
ฟิลซื้อไม่ได้แล้วฟิลข้างๆอ่ะร้อยยี่สิบ
ฟิวร้อยห้า โอ้โห เยอะเกิน
มันไม่หายถ้าเกิดเราชนะเราก็ได้เงินกลับมา
โอเคบวกหนึ่งตัง
แล้วก็เพิ่มจากเดิมด้วย
ตังตะลือเหลือแค่สี่สี่ร้อยแปดสิบห้าบาทแล้วเนี่ย
ซื้อไม่ได้แล้วอ่ะ
จะทำยังไง
จะทำยังไงอ่ะซื้อไม่ได้แล้วซื้อก็จะซื้อเองนะความจริงซื้อไม่ได้ซื้อของเยอะไป
เอาเลยดิ
สตาร์ทแล้วต้องรอ
ดาดใหม่หรือเปล่า
ขนาดที่ไม่เคยเล่นละมั้งไม่รู้จำได้ว่าเล่นกับไอ้ก้าอยู่
จริงจริงเหรอ ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย ต้องลองก่อนถ้าเรา
แบบพลไซ
คืออะไร
ห้องแลบไง
เอออยากรู้มันอัปเดตดาดใหม่ยัง
โอ้โหโอ้โห
ก็น่าควรแหลกอ่ะ
เข้ามาครั้งแรกนี่โคตรแหลกเลย
ก็ควรนะนะ แหลกโคตรตาละเออแป๊บนึงนะขอปรับความเคยชินก่อน
เอา เราต้องเอา ไปก่อน ฟิลเอ้ย lantern ไป
มามันไม่ควรแหลกขนาดนี้แป๊บนึงนะขอไปดู setting ก่อน โอ้โห
ซอไม่จำเป็น
โอ้โห ปิงมันเท่าไหร่วะ
ไม่มีปิงปิงน้อยแต่เครื่องแหลก
หกร้อย น้อยหกร้อยห้าร้อยปิงน้อยอย่าโดบมี เกลียดมึง
ไม่ใช่คำด่า
โคตรเกลียดเลย Adobe Me เดินนี่ก็เดินนี่ยังกระเต่างอยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นกล้องถ่ายผีไปเด้อ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือที่วัดผี
ปิงแค่ห้าสิบเอง
ห้าสิบ ของเราห้าร้อย
ห้าสิบห้าสิบจุดเก้า
ของของเองห้าสิบจุดเก้าแต่ของเราหกร้อยเจ็ดร้อยไม่ได้ล้อเล่นนะ ทับพิงก่อน
ห้าสิบจุดเก้า
P I N G
เทอร์โมมิเตอร์ lantern
ทับพิง
ไฟฉายคงไม่จำเป็น
Your ping โอเค มันพยายามปรับ ping ให้เหลือประมาณร้อยละ หนึ่งร้อยสามสิบ
คงต้องปรับเสียงหน่อย
โอ้เยอะมาก Adobe เกมรีบๆพังไปนะ จะได้ไม่ต้องมาลำบากแบบนี้ อันนี้คือจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ซองไม่จำเป็นทีทิ้งอ่ะ
เออ เอ้ยบางคนตรงนี้เริ่มมืดแล้วตรงนี้เริ่มมืดแล้วมันน่าจะเป็นเพราะ Adobe หรือเปล่า
โอ้ยอะไรก็เปิดโลกมีหมดนั่นแหละ
โอ้พอหันหน้าไปด้านนั้นคือโคตรแหลก
หลังจากโลกมีมานี่ก็โลกก็เป็นอย่างเงี้ย ไหน
เออมาทำไมขอดู quest ก่อนมันมี quest สาม quest
เออว่ะ
เกสแฮกอะไรมักแฮกแฮกแฮกอะไร
เออไอ้ปิงโคตรเยอะเลยไปใช้ใช่ไหมพวกเขาใช้ไม่ทำงาน
โอ้ แฮก ถามชื่อผี
เกตฮันเหรอเกตฮัน
ถามชื่อผีแหละ
ไหนเกตฮันไหนนี่เฮ้ยบังนี่เกตฮันยังไม่มันก็เคยผีไล่ล่าหรอก
แฮกเนี่ย เอา โอ้ยมักไม่เอาหลอนเกิน
รีโกรส
แล้วถ้าเป็นผีดีนี่ทำไง
ทายชื่อผีเหรอแล้วก็ให้มันเขียนอะไรสักอย่างก็ spirit book มาละ lantern เอา
มันหนักเกินอ่ะมักดูดิกูเรายังกระเต่างอยเลย
เออไปก่อนละ
นี่กระเต่างอยกูเต่างอยเลยตอนนี้รู้นะ
ไม่มีเสียงเกมเลย
เลนเทิล โอ้ยิ่งเข้าไปก็ยิ่งแหลก อันนี้ด่านใหม่ลองนี้ด่านใหม่
ไม่ทำไมแต่มันเสียงไม่ค่อยมีเลยวะ
มักเข้าไปไม่ได้ตัวอ้วนเกินไปได้แล้ว
เออเสียงเริ่มมีละเอาละเอ้ยกล้องส่องผี
เฮ้ย ต้องต้องสอบเสียงมาแล้ว
ส่องตัวผี อ่าเออจำได้ว่า ในนี้ไม่เป็นปกติ
เอ้ยแป๊บนึงมาขอดูก่อนขอดูก่อน
เข้าไปไม่มีอะไรห้องไม่เย็น จะใช้
ห้องนี้ไม่มีอะไรห้องนี้ไม่มีอะไร
เปิด กด E
ห้องนี้ไม่มีอะไร
ออกมาสิหนู
เฮ้ยแต่มันโคตรแหลกเลยนะ
ก็ใช่ดิ
แป๊บนึงมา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 เก็บเพิ่งไปก่อนขอดูปิงก่อน
ไม่ไม่เกี่ยวกับปิงถ้าเครื่องแหลกก็คือแหลกแล้วอุ๊ย จากกัมมันตรังสีด้วยเหรอ
เชี่ยอะไรวะ
อย่างวะอย่างเกิดขึ้น
ไหนสั่นกัมมันตรังสี
ที่มันมีแสงแสงอ่ะ
ไหน
เฮ้ยมีกล้องนี่ส่องเข้าไปหน่อยดิ เดี๋ยววางให้
ไม่มีไม่มี
ที่นี้ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
อีกอีกห้องนึงอ่ะ
ไม่มีอันนี้ก็ส่งไปแล้ว ไม่มีอะไร
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีเลย แลนเทิร์น
หันมาด้านหลัง
อะไรทำไม
งั้นตรงนี้ก็ทางสะดวก เอ้ย เราเปิดไฟได้นี่หว่า เออ จำได้แล้วทำไมเราต้องใช้แลนเทิร์น จะได้หาจุดเปิดไฟได้ไง
เฮ้ย
คือหน้าผีกำลังจะตอบรับเราบอกว่า เฮ้ กูอยู่นี่ เห็นกูเปล่า เราจะลองไปด้านนี้นะ เผื่อจะมี โอ้โห ทาง ทางดูวกวนมาก ห้องนี้มีผีเปล่าวะ เออ ประตูปิดเองได้
เฮ้ยเราจะเห็นสีขาวลอยได้
นะ
เอ้ยไม่มีไม่มีห้องนี้ไม่มีเฮ้ย
อะไร
อ๋อที่เปิดไฟที่เปิดไฟ
เฮ้ยทำไม
ตาฝาด
เฮ้ย ห้องนี้เปิดเองได้ เดี๋ยว เรากระโดดไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย ห้องนี้ประตูเราไม่ได้มานะ ไหนเปิดเอง
ห้องนี้ไม่มีห้องนี้ไม่มี
ไหนมันเปิดเองวะ เฮ้ย ห้องนี้
ทำไม
เปิดปิดเองได้ What the heck เฮ้ย ฮัลโหล มีคนอยู่เปล่า มีไหม เสียงมันก็ดังดัง เฮ้ย ดูข้างๆก่อนห้องนี้ดีมีไหม
ไม่มี เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ก็คน ก็มันมีคนเปิดประตูด้านหลังอะ ซึ่งเนี่ยมันผีมันเดินวนอยู่ตรงเนี้ย แต่เราไม่ยุ่ง แต่เราแบบไม่รู้จุดเกิดของมันอะ ตายในห้องน้ำปะ โหล
ไม่น่าใช่ ออกมามักออกมา เฮ้ยห้องนี้หรือเปล่าเฮ้ยอยู่ๆมันเปิดเองเนี่ย
มันผีมันวกวนอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่ามันต้องอยู่ที่อื่นแหละ เฮ้ย เอา ได้เอากล้องไปถ่ายด้านในปะเนี่ย ห้องน้ำอะ
ถ่ายแล้วมันไม่มี เฮ้ยอะไรวะ
นะ
ยังไม่ไปทางนี้นี่
อืม เฮ้ย ผีมันจะอยู่ประมาณเนี้ย มันจะเปิดปิดประตูเองได้
โคตรแหลกอะโอ้โห
ผีมันเปิดปิดประตูเองได้ อ่า ไม่มีไฟอีก
ล็อกจุดก่อน
เฮ้ย ด้านในนี้มันไม่มีไฟเลย
ทางตรงไป
ทางตรงไปไม่มีไฟเลย
ไม่ใช่ว่าไม่มีผีมักรอก่อน
โหล
เสียงมาอีกแล้วอ่ะ
โหล มีคนอยู่อ่ะเปล่าอ่ะเรา
เกลียดเสียงอ่ะ
คนอยู่ป้าโอ้โห แม่งยั้งใหญ่
โอ้
เรามาท่านนี้ก่อนก็แล้วกัน
รอก่อน เดินยิ่งช้าๆอยู่
เหี้ยแม่ง
เอ้ยเริ่มลื่นแล้วเริ่มลื่นแล้ว น่าจะเป็นเพราะน่าจะเป็นเพราะไม่ได้เล่นนานเนาะ
เปล่า อัปเดตมาเยอะจริงๆ เฮ้ย ประตูปิดเอง
เอ้ยแป๊บนึงนะ ตรงนั้นไม่มี
ประตูปิดเองได้ ไม่มีก็ออกมา โอ้
เสียงมัน
เสียงยั้งหลอน
ไอ้มักรอก่อน
เดี๋ยวนั้นเราต้องไปด้านไหนต่อเนี่ย
มาร์คก็บอกให้รอก่อนเดินยิ่งช้าๆด้วย ยังกระเดิน simulator เลย
โอ้ ศพเหรอ
ไม่มี
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ใช่ไม่มีไม่เห็นเลยเลย
แล้วในห้องเนี้ย
ก็เปิดดิ
ชวิง ฮัลโหล คนอยู่ป้าของเราอ่ะ
บอมี
ไม่มีเลย ไม่มี ghost orb เลยเหรอ อ้าวไฟปิดเอง
เฮ้ย เฮ้ยหรือว่า หรือว่าจะอัปเดตเราให้กล้องแบบมองไม่เห็น
ไม่กล้องเนี่ยต้องมองเห็น ในตัวเกมจริงมันก็ต้อง ในนี้ปะวะ เจอละ
นะ
ตรงนี้ ถ้าเกิดไฟ
โอ้ ชัดเลย
ถ้าไฟมันเปิดเองได้ก็ต้องปิด
ไอ้มัก ชัดเลยไอ้มักชัดเลยมักจริงๆกูเห็นลูกลอยๆอยู่เลยไอ้
ถ่าย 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 ghost orb มี ghost orb ใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
ขอจดก่อนว่ามี
ถ่ายแล้ว
ghost orb อันที่หนึ่งที่เจอก็คือ ghost orb
อุ้ยเชี่ย กล้องกูอยู่ไหน
ยัง แล้วก็ เอ้ย drop อ่ะ มัน drop ได้แล้วอ่ะ
กูดอกไปตรงไหนหรอ มักโอเคเข้าไปแล้ว
เออ มีใครมีตะเกียงไหม
มีอยู่นี่ จบไหม
วางไว้ตรงนี้ดิ
ทำไม
เออ วางไว้เถอะนะ มีตะเกียงไว้ด้านบนอ่ะ อันนึงเนาะ อ้าวแล้วทางกลับตรงไหน อ๋อ เจอทางกลับละ
รอก่อน
แต่คงต้องรอไปสักพักอะถึงมันจะมา เราได้เห็นแล้วว่ามี ghost orb
โอ้โห มัก รอก่อนสิ
เออ ใช่อากาศเย็นหรือเปล่า ผลออกไปก่อนเลย อากาศเย็นอัพเปล่า โอ้ เก้าองศา แปดองศา ไม่ค่อยเย็น แต่ก็
ใช้ได้
ใช่ เพราะฉะนั้นไอ้นี้ มันมีตัวเลือกอะไรบ้างวะ มีสัก โอ้โห ยังทำอะไรไม่ได้
ออกก่อน
ต้อง Spirit Box
เฮ้ยเรา spirit box ยังไม่ได้ออกมา
ไม่ได้เอามาดิ
เฮ้ยตะเกียงหมดแล้วเอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
เอาดิ เออ เอาไปฉายไปก่อน เอาตะเกียงดีกว่า
เออ
ต้องมี quest ขยับเกลือไหม
ไม่มี
ไม่มีก็ไม่ต้องใช้
แต่นะเพื่อ อะไรนะไอ้ไฟมันหลุด เอาได้ไงวะ
เฮ้ย โอ้
ทำไม
โคตรแหลก อือหือ
แหลกจริงตรงนี้นี่กูเอ้ยตรงนี้นี่เราชินละ เฮ้ย
ไม่ต้องเปิดหนักมาก
มากรอด้วย
แบบนี้นี่ ภาพโคตรสวยคอมกูรับจะรับไม่ไหวเอาแล้วนะ เฮ้ยประตูเปิดปิดเองได้โอ้ด้านในไฟก็ปิดเองได้ ว้าว
ว้าวเข้าไม่ได้ตัวอ้วน
โอ้ประตูมึงก็เปิดเองได้โอ้ ย
โอ้ก็ได้บักแตงโม
โอ้ เฮ้ย
บักสมโอ เดินเดินมาอย่าง simulator นี่เว้ยนี่คือการเดิน
โคตรช้า
simulator ที่ดีที่สุด
หนึ่งเมตรใช้เวลาเดินถึงหนึ่งพันเก้าโอ้โห การเดินสุดโหย
ถ้าระยะทางมีหนึ่งกิโลเมตร เราต้องเดิน
หนึ่งเมตรใช้เวลาเฮ้ยไฟปิดเองไฟดับเองอุ้ย อุ้ย อุ้ยฮัลโหล
ก็แปลก
ฮัลโหล ฮัลโหล
ก็แปลก
ไม่แปลกไฟมันดับเองจริงไม่ได้เดินเข้าห้องไม่ออกดับเลย ฮัลโหล คนอยู่หรือเปล่า คนอยู่มาเอา
อย่าเดินไปมาดิมันแหลก ฮัลโหล ไอ้มักใช้เอา spirit box มาไหม
เอามา
พูดกันแบบนี้ แน่ตูด Show me please แบบนี้แล้วกูก็จะรีบใส่ตะนวยหนีไปเลย ไอ้มักกูจะรีบ
เออผีชื่อว่าอะไรวะ
What's your name? กาย อย่าเดินใกล้ขนาดนั้น โดนฉกไส้ไม่รู้ตัวนะ
มีเสียงเดินไม้แต่ที่นี่เป็นหิน โอ้โย่ what's up โอ้เฮ้วิ่งสิวิ่ง วิ่ง อ่าไอ้โพสมึงก็ตาย ออมต้องการตัวกู อ่าไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้ไม่อยู่แล้วโอ้โหตัวมึงยังใหญ่โอ้ my god อ่าเฮ้
เป็นไงล่ะตาคาดเนี่ย ทำ quest เสร็จหมดแล้ว
อ่า ไอโย
เสร็จหมดแล้วใช่ไหมมาผีไล่ตามอ่ะ
ไอโย
ไม่มีแล้วผีอ่ะ
ไฟดับนะไฟดับหมดเลย ไอโยโอ้โห
ทำไม
มันจะล่อแดกกระบาลอ่ามันจะแดกเราซึ่งโอ้ เอ๊ะเราต้องไปเรียกชื่อมันด้วย The Ghost Name is Jack Anderson
ฮะ
โอ้เราต้องเดินฝ่าความมืดไปเพื่อเรียก Jack Anderson
ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นเราเนี่ยจะไม่ไปแล้วนะ และยังไม่เสร็จสัก
เฮ้ย
quest
เสร็จแล้วเสร็จ quest หนึ่ง
โอ้ไอ้ม็อกไปคนเดียวเถอะไอ้
เออมัน Get Hunt นี่หว่าเดี๋ยวดูดิว่ามันมีในนี้หรือเปล่า เฮ้ยมี Ghost Orb เนาะเออมี อี เอ็ม เอฟ เวลห้าหรือเปล่าวะ
ไม่มี มันไม่ดังไม่รู้ว่าถ้าไม่ว่ามันจะ
ไม่ต้องไปรออยู่งั้นนานๆ drop มาดิ
ไอ้มาร์ค อ่ะเอาไปเลย
เทอร์โมมิเตอร์ต้องใช้งานละช่างมันปล่อยมันไป
ไอ้มาร์คเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
drop มา
เอาไปเลยเอากล้องไปด้วย
ไม่ต้องเอากล้องไปไม่ต้องใช้แล้ว
เอาไปเลย เอาไปเลยไม่สนละตอนนี้โคตร
เฮ้ย
น่ากลัว
A N N อ่ะแจ็คนี่หว่า
เฮ้ยแจ็ค you die you so die ฮะ you dead die
ผีแม่งวิ่งมาหาเลยไอ้สัตว์มึงจะแอบกู
ป้าป้ามามา you die I want to papa mama you Hey you not die you come me I punch you มาจำได้ไหมสาวคนหนึ่ง แม่งผีอะไรวะไอผีตัวนั้นนะแม่งแม่งเดินมาไอ้เหี้ย
Help me อุ้ย อุ้ยท็อกอุ้ย อุ้ย มีเสียงตอบกลับด้วย อ่าเฮ้ย ยังไม่ทันได้ไปพูดอะไรเลย โอ้ มึงจะแดกกูแล้วเหรอ เออ ไม่นะ อ่า ไม่เอาแล้ว อี เอ็ม เอฟ เวลเมื่อซึกเมื่อกี้รู้สึกว่าจะห้า
อย่าลงไป ไม่งั้นได้เจอกับความวินาศแน่
เฮ้ย เมื่อกี้ อี เอ็ม เอฟ ขึ้นมาเวลห้าเนาะ
ใช่ดัง
เมื่อกี้เหมือนจะเห็นสีแดง
เขาบอกนะ
อาจจะเอ แต่ไฟกระพริบอยู่กูไม่ลงไปหรอก
ดูหน่อยดิวะใช้สัญญาณ
เฮ้ยมี มีเสียงด้วยเป็น toxic ปะวะ เอ้ย ถ้าเกิดมีเสียงนี่ toxic วะลืมไปแล้ว มันต้องเป็นกรีดร้องปะ toxic อะแต่ว่านี่มันมีเสียงแบบ help me แล้วแม่งก็โคตรนานเลยเฮีย help me เหรอ
ลงไปคนเดียวนะ โคตรหลอน
เออไอสัตว์เจคแอนเดอร์สันอ๋ออบกูไปแล้ว you for to die เออไม่ใช่
Hey, you want to die, you want to die. I don't อะไรวะ I don't เกรงใจ you
ภาษาไทย
เห็นไหม ไม่ได้
ภาษาอังกฤษวิบัติหมดละ
ว่าภาษาไทย
ภาษาอังกฤษปนภาษาไทยมันจะได้หา
Hey, you is คนบามาซะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เออไม่ยอมเขียนสักอย่างเลยวะ เฮ้ย
จริงๆ
ต้องการให้สิ่งของอะไรบางอย่างมันขยับ แต่มันไม่ขยับหายสักอย่างเลย
ก็เพราะว่าฉันน่ะขี้เกียจไง ฉันเป็นขี้เกียจกับมืออุดาน มัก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 ลอง ลองหันไปดิ
อี เอ็มเอฟอี เอ็ม เอฟ เวลห้า แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะเป็น เนี่ยสองตัวเนี้ย อี เอ็ม เอฟ เราเวลห้าหรือเปล่า
ขีดสีแดงเลย
เราไม่เห็นอยู่ตรงนี้ รอสักหน่อย
ยูฟาดเข้ามาใจ
โอ้เย็ดบุบบ่านะครับโอ้แดงกำเลยนะจังหวะนี้ ถ้าเราลงไปตายนี่
ใช่ก็ว่าแบบนั้นเหมือนกัน มึง
สปิริตเออว่ะน่าจะเมื่อกี้มันพูดกับเราเนาะ แต่ว่ามันไม่มีตัวเลือกเลยอะมี Ghost Orb อืมตัวอะไรบ้างวะ ไม่ bad ก็ชายหรือว่าน่าจะ bad ว่ะว่าชายนี่ขี้อาย บ้านเราได้ข้อสรุปแล้วกลับบ้านกันเถอะโอ้โหแม่งลงไปทีนี่เกือบไต
ไปหาเนี่ย
ลงไปทีเนี่ย
ไอ้มักมักทำไมถึงมักไม่พูดว่าอยู่
โอ้ไฟดับ หมดยัง เออซ่อมเดียว
โอเคกดกด X กันทำไมมันยังไม่ยอม X กัน
รอรอ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
โหลโหลกูจะทุบมาแล้วนะอ่ะไปละ
ตึ้ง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  ในที่สุดโอ้โห
ก็ได้กลับบ้านมาสักที
แป๊บนึงนะนี่
นี่อ่ะอาจจะ
อะไร
ใช่ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะ <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปสำหรับบอกก็บอกแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ไปนะครับเจอกันเมื่อชาติต้องการบาย